วันนี้วันที่ 27 พฤษภาคม 2566 เจ้าหน้าที่วนอุทยานเขาพลึงบ้านด่าน และวนอุทยานน้ำตกแม่เฉยนะครับ ได้ร่วมกันมาตรวจสอบพื้นที่บุกรุก อยู่ในเขตท้องที่หมู่ที่ 6 บ้านห้วยกั้ง ตำบลบ้านด่านนาขาม อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ก็มาพบแปลงบุกรุกอยู่หนึ่งแปลงนะครับ ลักษณะของการบุกรุก มีการปลูกต้นทุเรียนขนาดความสูงประมาณ 1 เมตรถึง 2 เมตรจำนวน 111 ต้น และมีต้นมะปรางประมาณ 106 ต้น ต้นลองกองอีก 19 ต้นนะที่เหลือก็จะมีกล้วยมีอะไรที่แซมไปนะครับ ก็ในพื้นที่ ที่บุกรุกก็จะมีต้นสักซึ่งเป็นต้นสักของสวนป่าเขาพลึงบ้านด่านที่เคยปลูกไว้ตั้งแต่ปี 2510 นะครับ อย่างต้นนี้นะครับ โดยผู้บุกรุกจะทยอยโค่นล้มต้นไม้สักออกเมื่อต้นทุเรียนต้นไม้ผลเริ่มโตขึ้น วิธีการอย่างต้นนี้ก็ มีการใช้เลื่อยสตินนะครับ ใช้ปลายเลื่อยสตินเจาะโคนต้นให้เป็นร่องแล้วก็ใช้สารเคมี นะครับไกลโฟเซต หยอดลงไป นะครับรอบๆต้นเพื่อให้ ดูดซึมแล้วก็ให้ต้นไม้แห้งตาย หลังจากนั้นก็จะโค่นล้มลง นะครับ ทั้งหมดที่เราตรวจเจอนี่ก็คือมีที่เหลือที่โดน เจาะใส่สารนี่ก็คือ6ต้นนะครับ และที่โค่นล้มลงไปแล้ว1ต้น ทางด้านโน้นนะโค่นไปแล้ว1ต้น เดี๋ยวไปดูที่ตอนน้ำ ต้นไม้สัก ขนาดใหญ่นะครับ วัดรอบเมื่อกี้ได้เท่าไหร่
170ครับ
โตประมาณ170นะครับ วัดรอบ ก็ลักษณะก็คือโดนเจาะ แล้วก็หยอดสารเคมีไกลโฟเซตนะให้ยืนตายแล้วก็ ตัดโค่นลงนะครับอันนี้ร่องรอยการเจาะหยอดยานะครับ ตามโคนนี้ก็จะมีเจาะรอบทุกทิศทาง นะครับ หลังจากนั้นก็ตัดออก แล้วทั้งหมดนี้อยู่ในพื้นที่วนอุทยานเขาพลึงบ้านด่าน แล้วก็อยู่ในแปลงปลูกป่า ปี 2510 นอกจากนี้ด้านบนก็ยังมีการใช้รถแบ็คโฮเล็ก นะครับ ด้านบน ใช้รถแบ็คโฮเล็กไถเปิดป่าใหม่ ผมก็สืบทราบมาว่าเจ้าของเป็นรายเดียวกัน ใช้รถแบ็คโฮเล็ก เปิดป่าใหม่เลยนะครับ ไม่มีร่องรอยการทำกิน ไม่มีร่องรอยของพืชผลการเกษตรแต่อย่างใด นะ เปิดหน้าดินนะครับ ขุดเง่าไผ่ ตัดต้นไม้นะครับ ขุดตอแล้วก็ ขุดหลุมวางแนวหลุมไว้เป็นระยะระยะ เปิดป่าใหม่เลยนะครับ ดูด้วยสายตาก็ประมาณ 1 ไร่เศษๆ อยู่ในเขตท้องที่หมู่ที่ 6 บ้านห้วยกั้ง ตำบลบ้านด่านนาขาม อำเภอเมืองอุตรดิตถ์นะครับ ได้มีการจับกุมตรวจยึดเป็นตัวอย่างหลายคดี และก็ได้มีการประชาสัมพันธ์ในที่ประชุมอบต. ประชาสัมพันธ์ผ่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ แต่ก็ยังมีการดื้อรั้นบุกรุกใหม่ขยายพื้นที่ทำกินออกไปเรื่อยๆ
ลักษณะต้นสักที่โดนหยอดยาแล้วนะครับ จากโคนต้น แล้วก็ปลายต้นก็จะเริ่มมีลักษณะค่อยๆแห้ง แล้วมันก็เตรียมตัวตาย